แขกรายเช้านี้คนบอไปสัตวแพทย์ดรพิเชษวิริยะจิตรานะครับประธานกรรมการบริษัทอัคโคอรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดีค่ะต้องขอเนนิดนึงคุณผู้ชมว่าเรื่องของเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงเราได้คุยเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ใช่สิเป็นปีได้ทำไปแล้ว <fuck> มันเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าอ๋อแค่เป็นก็กินยาหรือว่าแค่เป็นก็เดินเหินแบบนี้หรือออกกาลังกายท่านี้แต่ไอที่มาที่ไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่า มันคืออะไรก่อนที่คุณจะมาหาวิธีแก้นะครับซึ่งผู้ที่เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากเนี่ยเรามีเวลาประมาณ7จ็ดแปดนาทีขอเวลาคุณผู้ชมประมาณเจ็ดแปดนาทีด้วยกันแล้วเราพยายามที่จะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยมันเกิดจากอะไรการก็ใช้ใช้งานเยอะเกินไปใช้ใช้มากเกินไปหนักเกินไปแล้วก็เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกคนนะครับอายุเยอะก็เสื่อมยกเว้นคุณวุฒิ ยืนทอดกระทะทุกวันอาจจะไม่เสื่อมก็ได้ยืนทอดกระทะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากระทะเป็นยังไงบ้างกระทะมันดีถ้าตอาจารย์ยืนก็เสื่อมครับอาจารย์ค่ะขอถามหน่อยว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเสื่อมก็สี่สิบขึ้นไปนะฮะถ้าผ่านวัยทองก็จะเป็นมากหน่อยผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วจริงๆไอ้เสื่อมที่ทําให้ทรมานก็คือว่ากระดูกอ่อนที่เป็นข้อต่อ โดยวางข้อต่อสองข้อเนี่ยมันเสื่อมไปกระดูกเริ่มขัดกันนะครับซึ่งเป็นทุกคนต้องเป็นแน่นอนใช่ครับไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ถูกไหมฮะแลกระดูกเสื่อมอาจจะเจ็บไม่เจ็บแค่นั้นเองอ่าแล้วแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดที่ผ่านมาก็ใช้ยานะครับใช้ยาแล้วก็ฉีดหลอดเลื่อเข้าข้อเข่าฉีดยาเข้าไปที่ข้อเข่าด้วยหรและในที่สุดถ้ามันไม่หายมันก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเข่า เป็นเขาเจอใหญ่หลายท่านเลยที่ผ่านการผ่าตัดมาเยอะมากเลยนะแต่อยากรู้ว่าก่อนจะถึง40เนี่ยคือ40เนี่ยเป็นตัววัดแล้วว่าถึงแน่ๆว่าข้อเข่าจะเริ่มเสื่อมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย20 30ิบสามสิเลยการใช้งานเยอะๆมันก็คือส่งผลให้ว่าคนนี้จะเป็นแน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นเนี่ยมากเกินไปก็มีโอกาสอ้ยาย่าย่ายสุ่มไปไงโออะไรวะคนเต้นสุ่มไปเดียว ท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดไม่เปลี่ยนอาจารย์คะขอถามนิดนึงสมมติว่าถ้าเรานั่งคัดสมาธินานๆอาจจะไม่ที่นานมากแล้วพอยืดโอ๊ยเจ็บใช่ครับแล้วพอยืดนานๆโอ๊ยต้องงอโอ๊ยเจ็บอย่างเงี้ยเป็นไหมคะใช่ครับอ๋อยังไม่นก็จะลามไปเรื่อยๆเวลานั่งสมมติว่าถ้านั่งแบบงอขาแบบไม่ได้นานมากเลยนะสักระยะหนึ่งมันง้างยากาะอาจารย์มันต้องค่อยๆนั่นอาการเริ่มแล้วครับ เอาแล้วควรจะยังไงคะอาจารย์ชีวิตประจำวันเราควรจะยังไงสลับครับแมันจะเจ็บที่เข่าเลยใช่ไหมที่เข่าอผมแล้ววุฒิก็จะว่าขาปวดหรือเข่าเลยมันก็จะมีอาการบวมร้อนแรงโอ้ยนี่ไม่เคยเจอร้อนแรงแดงอาจารย์รบกวนแนะนําพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตประจําวันเราควรจะใช้เข่ายังไงให้ถูกต้องอะคะก็อย่าให้มากเกินไปนะครับอย่าให้มากเกินไปผมว่าเป็นมากเกินไปนี่คือยังไงก็อย่าใช้ท่าเดียวกันใช้โหมมากเกินไปนะครับ ก็เวลาที่พอเริ่มรู้สึกว่าเมื่อยก็ก็หยุดพักนะครับก็เปลี่ยนแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราสามารถที่จะดูแลข้อเข่าได้ถ้าเรารู้ต้นเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรก็อย่างที่ว่าที่มันปวดก็เพราะว่าข้อไอ้ระหว่างสองข้อเนี่ยมันมีกระดูกอ่อนที่เหมือนกับฟองน้ําคอยซับการขัดกันอยู่แล้วเมื่อมันเสื่อมมันก็จะมีปัญหานะครับทีนี้วิธีการที่เราพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นวิธีการรักษาปลายเหตุ ครับวิธีการรักษาต้นเหตุก็คือใช้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้มันสมดุลแล้วร่างกายของเราจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองนะครับวิธีการที่เราทําก็คือเราใช้สารสกัดจากมะขุมาดําถั่วเหลืองฝรั่งโบบบกอาหารทั้งนั้นแต่ละตัวนี่มีองค์ประกอบซึ่งสามารถไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เราแล้วก็ทําให้มีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดตรงนั้นด้วยกระดูกอ่อนจะช่วยแล้วอย่างนี้เกิดเราเริ่มมีอาการแล้วเราสร้างภูมิทันไหมคะ ทนครับแก้ไขได้ครับเราลองมาดูเราลองมาดูภาพภาพหน่อยนะครับภาพที่จะเห็นชัดๆนะฮะคือเป็นคนที่คนที่รักษากบอปจา์ใช่ไหมคะเราไม่เรียกว่ารักษาแล้วกันนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้รับประทานนะครับคนที่หนึ่งรู้สึกจะเป็นคุณเยาวภาเลยไฮะก่อนก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะฮะโอเค ที่ผ่านมาก็คงจะถามว่าแล้ว,แล,วแล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้แล้วมันจะหายไปมากไหม,มน่าแค่ไหนครับที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเดือน,นจะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเป็นพันๆคนสองสามปีที่ผ่านมาผมว่าเป็นหมื่นเรามาดูลองดอูคนที่เขาเข้ามานะครับวันนี้เป็นวันที่เราเรวมพลคนเคยเป่าขวดคนเคยเป่าขวดคืออะไรอะครับเป่าขวดปวดเข่าไงครับอ๋ออาจารย์โอ คนเคยเป่าขวดคุณผู้ชมก็คือคนเคยปวดเข่าครับเออชอบซื้อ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 และยังไงคนที่มาเขาก็มาแสดงในสิ่งที่เขาทําไม่ได้นะอย่างกรณีนี้กระโดดได้แล้วนะครับขณะที่เขาเดินทีก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยครับลองฟังเสียงนะครับที่สุดแล้วบวมเดินไม่ได้ต้องอุ้มใส่รถไปหาหมอคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม แล้วก็รักษาด้วยการเจาะแล้วดูดเอาน้ำออกซึ่งทรมานมากก็ไปพบผลงานวิจัยของแอปโกอาการปวดน้อยลงมากประหลาดใจเลยอะประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมอาการมันดีจังอ,อาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะวิ่งได้เลยค่ะกระโดดจ้ำก็ได้คะ่ะจะกระโดดให้ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ยยยย,ย,ย,ยผมไม่มีอะไรนะฮะมีอาการบวมโอ และยังไงต่อครับคุณหมออีกรายหนึ่งนะครับจะเห็นอีกรายหนึ่งก็คือกรณีที่เขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็เป็นองช้ําสักพักหนึ่งเขาเต้นหัวลูกให้ดูได้หัวลูกได้เลยลองดูนะครับอันนี้เป็นของคุณสมจิตคนดางขวาเนี่ยครับเริ่มทีงอเข่าไม่ค่อยได้าเสื่อมไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเข็มมาเกือบสิบครั้งพอการถอดการใส่ก็ไม่ดี แสดงว่าเคเลได้ข่าวว่ามีสมอไทยแบบพิเที่จะทานนะทำให้เราคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆ แล้วใครมาบอกก็จะเชื่อ em. ทุกเรื eh. no ่องไม่ใช่นะคะต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับต้องทดลองด้วยตัวเองเวลาได้เลยจนิงมันต้องพอรมาเนาะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันเจ็บมากมันง้าเตึงไม่ได้ใหญ่บ่นกันเยอะแล้วเราเองก็บอกว่าเราคงไม่เจอหรอกปัญหาเนี่ยคุณภาพชี้เปนเสียไปหมดแต่คุณรู้ดีคุณหมอผมเล่นเวทแล้วผมก็มีบางท่าที่สควอตอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจากเป็นห่วงแล้วนะว่าเอ๊ยอายุมากมันเปลเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีคระเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครันหนึ อย่างเช่นการเดินเหิน,นเขาราจะเปลี่ยนท่าอางไรคุณหมอก็เปลี่ยนท่ายัางไงถ้าเดินทุกคน,นคงจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะครับ <c oughs> ก็เดินให้มันน้อยหน่อยแล้วกันนะถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอย่างนั้น<ข>พักบ่อยขึ้นขึ้นลงบันไดเหรอครับขึ้นลงบันไดเหรอขึ้นลงบันไดก็ปัจจุบันเนี่ยคนขึ้นลงบันได,ก,นนไดก็สาวขึ้นสาวลงนะฮะแต่ว่าใช้ใช้แต่สักพักหนึ่งถ้าหากว่าเรามีการแก้ไขแล้วตรงนี้ก็ปลอดภัยนะฮะชัดเจนชัดเจนนะครับทีนี้ แล้วภูมิสมดุลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงคะครับเห็นนะครับเออเรามาดูกันว่าเมื่อกี้ปิดภูมิสมดุลก็คือว่าเราจะสร้างไม่เลืขาวของเราให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่หลังสารที่ทําลายกระดูกมากเกินไปนะครับแล้วเราก็ป้องกันอาการอักเสบนะครับเรามาดูนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจากงานวิจัยนี่คือ แคปซูลแป้งนะฮะสารสาตัวซึ่งหลังเยอะเกินไปก็คือสารสาตัวนี้นะครับแคปซูลของเราเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วแสดงเดยสีเข้มนะครับสิ้าวันมันจะลดลงมานะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือเอีกตัวหนึ่งเหลือเหลือสามห้าออีกลงมาเหลือ50%ซนะครับทั้งหมดเนี่ยคืออาการข้อเข่าเสื่อมเมื่อต้นเหตุของข้อเข่าเสื่อมมันลดลงไปเราก็ ก็ปกตินะครับนี่คือภ <c oughs> ูมิสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาเดิมทีมันมากเกินไปนะครับต่อมาครับเราก็จะพบว่าสิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยจากมังคุดกระดมถือเลื่องกระบอกใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาที่ระหว่างชั้น2ข้อทุกข้อเนี่ยจะมีกระดูก2ชิ้นมันขัดกันอยู่ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ปวดแล้วแล้วเราก็จะพบนะครับคนที่ ใช้เนี่ยเดิมทีต้องไปผ่าเข่าสี่ส้ห้าปีก็ไม่เห็นมินไปผ่าเข่าเลยนะครับจนกรก็ทั่งปัจจุบันนี้นานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกดีขึ้นมาเราไม่เจ็บไม่ปวดภายในประมาณภายใน15วันจากการทดสอบของเราเนี่ยสิวันต้องเริ่มรู้สึกนะครับอยากให้แม่ลอยไม่ต้องแม่เลยเอาละแห่แม่ปัจจุบันนี้เราบอกว่าเราบอกง่ายๆครับถ้าถ้าต้องการหยุดเป่าขวดคือเป่าขวดเฉยเคือหยุดปวดเข่าใช้ชุดเล็กใช้ชุดเล็กก่อนถ้าต้องการหยุด เ่าขวดอย่างทรมานใช้ชุดใหญ่สัมผัสได้ประสิทธิภาพได้เริ่มตั้งแต่วันสี่สิบห้าเป็นต้นไปไม้เหล็ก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 ไรอยะขึ้นเมื่อกี้นี่ขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งห้าสี่ใช่ไหมทีมงานใช่ค่ะหนึ่งห้าสี่แล้วเว็บไซต์อะไรครับนี่ขึ้นไปแล้วครับบิมรอยด์ดคอมเมื่อกี้ใครจดไม่ทันก็ลองโทรไป สอบถามดูหรือว่าเข้าไปที่เว็บนี้ดูขอบคุณคุณหมอมากนะครับอาจารย์มากครับคุณผู้ชมครับ